สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนล พริกของเราแดงแล้วจ้ะ เริ่มแดงแล้วค่ะ แต่ว่าหนูก็มากินเลยจ้ะ เมื่อวานนี้ได้สามหน่วยหนูมากิน หนูที่มากินเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็เริ่มมีเพลี้ย นี่จ้ะ เพลี้ยขาว เพลี้ยขาวเนาะจ้ะเนาะ เพลี้ยขาว เริ่มมีเพลี้ยขาว เพลี้ยขาว โอ้ย เพลี้ยขาว เริ่มมีเพลี้ยขาวแล้วจ้ะ ดกอยู่ <laughs> เพี้ยนเอาตัดกิ่ง หลังจากที่กลับมาไทยเนาะจ้ะเนาะ ตัดกิ่ง ตัดกิ่งแล้วก็ออกมาใหม่ นี่จ้ะตัดกิ่ง ดีนะที่รอด ตัดกิ่งแล้วเขาก็ออกมาใหม่เลยจ้ะ เพลี้ยขาวก็กำลังจะมา พริก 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 นี่จ้ะ พริกใหญ่ พริกใหญ่ เพลี้ยขาวนี่ ต้นหนึ่ง กระถางนี่มีสองต้นเนาะจ้ะ กระถางตู้เย็น กระถางตู้เย็น ที่ลอยมาจาก เอ่อ ลอยมาจากน้ำ แต่กี้นะบ่มีกระถางปลูกผักอิหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็เลย เออ โอเค เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา <laughs> พากันเอาขึ้นมาแล้วก็มาเฮ็ด อ่า มาเฮ็ดเป็นผักนี่จ้ะ เพลี้ยขาว โอ้ย เพลี้ยขาวนะมาใหม่ มาไวคักแน่แท้ แต่ต้นนี้บ่ค่อยเขียวปานใดแต่ก็มีลูกอยู่จ้ะ บ่ค่อยเขียว ขนาดรดปุ๋ยเฮ็ดหยังคือกันเบิดเดะเนี่ย รดปุ๋ย เอ่อ ใส่ขี้งัวใส่หยังคือกันเบิด จ้ะ พริกของเรา <laughs> รอดนางรอดนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ แต่ละกิ่งแต่ละงา <laughs> ใช้ไม้ค้ำไว้นะจ๊ะ ไม้เราค้ำไว้สอง สองงา เลียกินแล้วจ้ะ เลียกินแล้ว มีต้นสองต้นเราก็เลียกินแล้วจ้ะ จ้ะ อืม กิ่งนี่กำลังแดง แดงอยู่สามสี่ลูกเนาะจ้ะเนาะ กำลังแดง แต่ปกตินั่นบ่แดง เพราะว่าหนูเขามากินไหมจ้ะ หนูมากิน หนูนี่เร็วเร็ว อัปเดตพี่ ต้นที่สองว่าปันใดเนาะจ้ะ ต้นที่สองเขาเป็นเพี้ย เพี้ย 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 อืม เพี้ยขาว เพี้ยขาวนี่บ่ดีแห้ง เพี้ยขาวขึ้น <laughs> กำลังมาต้นนี้ มาชมพริกเนาะจ้ะ โอ้ย เพี้ย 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 เพี้ยขาวขึ้นแล้ว <laughs> แต่ส่วนมากก่อนก็สิจัดการเขาด้วยมือเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่มีหยังสีด มันเพี้ย บ่มีหยังสีด จัดการเขาด้วยมือ นี่จ้ะ ได้เอาไม้ค้ำสองอัน เพราะว่าเขาจะตกลงมาเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะสวนผักของเรา พริก <laughs> มาชมพริก ชมพริกเฮาชมพริก วันนี้พาดูพริกเนาะจ้ะ พริก ต้นเดียว สองต้น ต้นที่สองอ่า ต้นที่สองที่ออกเลี้ยงๆแน่ ออกเลี้ยงๆก็มีเพี้ยนำ เพื่อนบอกอยู่ว่า อ่า เอาซันไลต์บ่ ซันไลต์มาสีดว่าซั่นว่า ซันไลต์ล้างถ้วยเฮานี่มาสีดเบิ่ง บ่ฮู้ว่า แต่ว่าลองสีดแล้วเดะก็บ่เห็นผล เพราะว่าเพื่อนเคยบอกว่าเอาซันไลต์มาสีด ซันไลต์มาสีดกำจัดเพลี้ย เพลี้ย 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 จ้ะ พามาชมพริก อันนี้แตงกวาของเฮา แตงกวา แตงกวากำลัง อ่า ลูกกำลังมาเลยจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ดีใจดอก <laughs> ต้องรอให้เขาแบบว่าจับเป็นหน่วยอันนั้นก่อนจั่งค่อยสิดีใจเนาะจ้ะเนาะ ยังไม่ดีใจ ถ้าลูกแบบนี้ยังไม่ดีใจ อันนี้กล้วยหอมจ้า เบิ่งกล้วยหอม กล้วยหอมบ่สมบูรณ์เด้อจ้ะ บ่สมบูรณ์ เพราะว่าช่วงที่ก่อนจะกลับไทยเนาะจ้ะ ช่วงที่ก่อนจะกลับไทยเขากำลังสิออกปลี ปลี ปลีกำลังออกมาเนาะจ้ะเนาะ ปลีกำลังออกมา บัดนี้ก่อนบ่ได้อยู่ดูแลเขา เดือนกว่าเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้กลับมาแล้วเขาเป็นหน่วยแบบนี้ โอเคไม่สมบูรณ์ก็ช่างแต่เรากินเองนะจ๊ะเนาะกล้วยหอม ปกติเขาก็สิหน่วยใหญ่กว่านี้อีกหน่วยใหญ่นะจ๊ะเนาะกล้วยหอมอ่าที่ขายในห้างนะจ๊ะต้นน้อยนะจ๊ะต้นน้อย เพียงเอ่อเพียงข้อก่อนเนี่ยล่ะต้นน้อย แล้วเขาก็สิมีหน่อออกมาเรื่อยๆอยู่จ้ะถ้าก่อนอยู่ก่อนก็สิได้เอาขี้งัวใส่เอารดน้ำเขาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าฝนบ่ตกสองอาทิตย์อยู่เกาะว่างที่ก่อนกลับไทยน่ะได้ยินข่าวว่าฝนบ่ตกสองอาทิตย์เด้อจ้ะนะจ๊ะพามาชมสวน พามาเบิ่งกล้วย <laughs> ตัวอยากหัว กล้วยนี่จ้ะบ่สูงจ้ะกล้วยบ่สูงหน่อเขาก็ออกมาอยู่กล้วยไม่สูงนะจ๊ะตะไคร้ของเฮามีอยู่ทุกหม้องเบิ่งตะไคร้กอหนึ่งก็ไคร้บักย้อยบักใหญ่ตะไคร้บักย้อยบักใหญ่เนาะจ้ะอันนี้พริกอีกต้นที่รอดเนาะจ้ะเนาะกระถางตู้เย็นอันใหม่ <laughs> รอดเราก็ตัดกิ่งไว้นะคะนี่จ้ะเออตัวนี้แค่อยังบ่มีเพียกำลังแดงกำลังแดงเนาะจ้ะเนาะพริกกำลังแดงพริกพริกพริกหน่อยกำลังแดงเงานี่จ้ะเงาเขาอ่าเงาพริกเนาะจ้ะเนาะเราตัดแล้วเขาก็ปรุงขึ้นมาใหม่ถ้าลำต้นเขาบ่ค่อยได้ตายก็เราก็ตัดตกแต่งกิ่งได้เนาะจ้ะเนาะตัดตกแต่งกิ่งแล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่นี่จ้ะแล้วเราก็เพี้ยนเอารดปุ๋ยรดปุ๋ยเป็นดอก <laughs> พริกอันนี้แมงลักเนาะจ้ะแมงลักตะกี้ก็สิเป็นกระถางแมงลักด้วยนี่นี่จ้ะแมงลักกะเหลียต้นหนึ่งเนาะจ้ะเราก็ตัดกิ่งเขาก็ปลูกมาใหม่แล้วก็ต้นสองต้นสองก็แยกแยกมาพี่มึงหอยนี่ทำลายผักเฮาเด้อจ้ะหอยนี่นิสัยบ่ดีเด้อหอย <laughs> ล่าสุดได้ยินว่าอ่าหมามาหมาไปนอนอ่าต้นพริกโอ้ยที่อ่าที่เอาพันธุ์ไหมจ้ะหมานี่ก็มักนอนอืมปิดดอกนี่จ้ะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย อันนี้มะละกออุ้ยมะละกอเลี้ยงแล้ว ที่ได้เก็บเข้าตู้เย็นไว้เลย <laughs> แต่เลยแต่อยากหัว ตอนนี้เหลือสามหน่วย หน่วยที่สามหน่วยน้อยหน่อย ที่ได้เก็บเข้าตู้เย็นไว้ก็ไว้ทาตำเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย นอกนั้นก็มีแต่ต้นน้อยๆบ่ทันได้นั่น มะละกอของเรา อันนี้จะเป็น เอ่อ ซ้ำ ซ้ำบักพริกน้อยไว้เนาะจ้ะ ซ้ำบักพริกน้อยไว้ เราซ้ำบักพริกน้อยไว้ ซ้ำบักพริกน้อยไว้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นโหระพา อันนี้จะเป็นพริกเล็กเนาะจ้ะ พริกเล็กนี่ของเราก็ตัดแต่งคือกัน ตัดแต่งนี่จ้ะ จะมีห้อยตัดแต่งอยู่เนาะ <laughs> ตัดแล้วเขาก็ปงขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ ตัดแต่ง อันนี้เอ่อ อิหยังเขาเอิ้นหยังวะ ผักชีใบเลื่อยบ่จ้ะ อิหยังวะ ผักหอมใบเลื่อยบ่ แต่ว่าบ้านก่อนเอิ้นหอมเปรย์เนาะจ้ะเนาะ ภาษาไทยก่อนก็เออ <laughs> คิดบ่ออก หญ้ารกบ่ได้เว้ยจ้ะ คันรกนั่นเขาถอนออกเบิด อ่า หญ้านี่คันรกออกเขาถอนออกเบิดกระถาง <laughs> นี่จ้ะ กำลังแก่กำลังแก่ เม็ดกำลังแก่ เดี๋ยวหว่านไว้อีกนะจ๊ะ สองสามกระถาง กระถางนั้นเต็ม อืมโหระพา อืมผักชีใบเลื่อยกำลังแก่ <laughs> กระถางนั้นเต็มแก่แล้วจ้ะ โอเคค่ะ ก่อนพามาส้มสวนเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งต้นนี้เรากำลังออก ออกหมาก <laughs> ออกผล นี่ลูกฝรั่ง นี่จ้ะ ต้นไม้จ้ะ ต้นไม้ที่ออก ต้นเก่าพู้นน่ะ ต้นเก่าอยู่พู้นเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ก็ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยจ้ะที่มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ